เพราะว่าต้นของเขาก็จะได้รับอาหารที่เราได้ให้ไปนะครับ ของเรานี้ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ เขาก็จะแตกยอดออกมา 1 2 3 4 5 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าสวนอีกเช่นเคยครับ พาท่านผู้ชมมาดูต้นฟักทองของเราครับ ต้นฟักทองของเราได้ปลูกไว้เพื่อไว้กินยอดนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นฟักทองนี้เขาก็สามารถกินยอดได้ กินลูกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกอ่อน ลูกแก่ แล้วก็ลูกที่แก่จัดแล้วเก็บไว้ได้นะครับแต่ของเรานี่เราจะปลูกไว้กินยอดอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเราปลูกในแปลงนาครับ มาขุดหลุมง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ ตัดตอข้าวออกแล้วก็ใช้ จอบขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปนะครับ แล้วก็ใช้เมล็ด หยอดลงไปเลยครับ เราได้ตอนยอดรุ่นแรกออกไปแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันนะครับว่าเรามีวิธีการปลูกอย่างไรนี่ครับยอดฟักทองของเรา เราเก็บรุ่นแรกไปแล้วครับ เราตอนยอดไปแล้วนะครับ เราได้เอาไปแกงเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดรุ่นแรกครับ ยอดรุ่นแรกของเขาก็ออกมายาวๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่เรายังไม่ได้ตอนนะครับท่านผู้ชม เรายังไม่ได้ตอน เราต้องตอนออกนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดนะครับ ถ้าเราจะกินเราก็จะมาตอนอีกทีครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เมนูนะครับ ก็คงจะเป็นเย็นนี้แหละครับ ก็คงจะเอาไปผัดได้นะครับ เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกได้นะครับ เราไปดูหลุมของเขาครับที่ผมได้ปลูกไปนะครับท่านผู้ชมจะได้ทำตามก็ได้นะครับ ไม่ได้ไถไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับ ตัดตอฟางข้าวออก แล้วก็ใช้จอบขุดเป็นหลุมครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่ครับ เราขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขุดเป็นหลุมแล้วก็ใช้จอบเจาะเจาะข้างๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ข้างๆขึ้นมาแล้วก็หยอดเมล็ดลงไป หลุมนี้เราหยอดลงไป5 เม็ดนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5 เม็ด เราหยอดลงไป5 เม็ด ก่อนที่เราจะหยอดนะครับ ผมก็ได้ใช้ ปุ๋ยหมักแบบแห้งนะครับ ที่เราได้หมักเองครับท่านผู้ชม ปุ๋ยหมักแห้งวางก้นหลุมนะครับ ปุ๋ยหมักแห้งก็มีลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับ ปุ๋ยหมักแห้งที่เราได้ทำเองแล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักแห้งรองพื้นก้นหลุม แล้วก็ผสมกับดินนะครับ แล้วก็หยอดเมล็ดลงไป แล้วพอดีเขาโตขึ้นมานะครับโตขึ้นมาเราก็ใช้ปุ๋ยหมักแห้งนี้โรยไว้ทับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ปุ๋ยหมักแห้งของเราครับ นี่ครับ เมื่อเขาโตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ยอดแรกก็ออกมาแล้วนะครับ เราตอนไปเป็นบางต้นนะครับ แต่ยอดยาวๆนี้โอ้ยหักแล้วครับนี่ครับหักแล้วยอดยาวๆแบบนี้เรายังไม่ได้ตอนนะครับนี่ครับ เมื่อเราจะกินเราก็มาตอนออกนะครับตอนออกแล้วก็ไป เป็นเมนูพิเศษเลยครับจะแกงจะ ลวกจิ้มกับน้ำพริก หรือว่าจะผัดใส่ไข่ครับเมนูนี้ผมชอบเลยนะครับผัดใส่ไข่มาดูอีกหลายๆหลุมนะครับ เมื่อเราตอนออกไปครับท่านผู้ชมเขาก็จะ แตกหน่อออกมานะครับเราก็จะได้กินยอดของเขาเรื่อยๆนะครับ ปลูกไม่เยอะครับปลูกไว้กินนะครับกินแทบไม่ทันเลยนะครับนี่ครับ ได้กินไปหนึ่งมื้อแล้วครับนี่ครับเมื่อเราตอนยอดออกแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูครับนี่ครับ เราหักไปแล้วนะครับยอดนี้เราตอนออกไปแล้วเขาก็จะออก ยอดออกมาเองนะครับนี่ครับยอด1ยอด2ยอด3ยอด4ครับเขาก็จะออกมานะครับ เมื่อเขาออกมาเรื่อยๆ ผลของเขาก็จะออกมานะครับเราก็จะได้ผลแบบหนุ่มๆ ไปแกงก็ได้ครับอร่อยนะครับ เราปลูกไว้ตรงนี้ก็ประมาณ20กว่าหลุมครับท่านผู้ชม นี่มาอยู่ยอด นี้ครับนี่ครับยอดนี้เราได้ตอนตรงนี้ออกไปนะครับนี่ครับ เราได้หักออกไปแล้วตอนออกไปแล้วนะครับเราก็จะให้มันให้ยาวๆนะครับเผื่อจะได้มียอดออกมานะครับ เอาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่ครับ เขาก็จะแตกยอดออกมา1 2 3 4 5นะครับ ยอดแรก ตอนออกไปก็จะมียอดใหม่ออกมาอีก5ยอดนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ตอนนะครับ เราก็จะรอให้เขายาวอีกนิดหนึ่งเราถึงจะตอนนะครับ1 2 3 4นะครับยาวอีกนิดหนึ่งเราก็จะมาตอน นะครับ ดูยอดนี้ครับ1 2 3 4 5นี่ครับ5แบบนี้นะครับ5แบบนี้เราก็ตอนตรงนี้ได้นะครับกินได้เลยครับเอายอดนี้ไป เป็นเมนูพิเศษได้เลยนะครับ ครับยอดนี้พร้อมที่จะตอนแล้วนะครับ เมื่อเราได้เมนูเราก็จะมาเก็บครับ มาเก็บแล้วก็ไปปรุงอาหารเลยครับแบบสดๆแบบ เก็บจากสวนแล้วไปลงหม้อเลยครับก็จะทำให้เราได้กินผักสดๆแล้วก็ มีความอร่อยครับท่านผู้ชมครับผักสดๆไม่ว่าจะเป็นผักอะไรนะครับผักต่างๆเมื่อเก็บสดแล้วก็ไปปรุงอาหารแบบสดๆนะครับ รสชาติเขาจะได้เป็นรสชาติผักที่ เราได้กินแบบ รู้รสชาติเลยนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีความหวานของเขาอยู่ในตัวนะครับ นี่ครับยอดนี้เราก็ตอนออกไปแล้ว1 2 3 4 5นี่ครับยอดแรกๆนี่ครับเขาก็จะมีความยาวออกมาแล้วนะครับ เมื่อยาวออกมาเราก็จะตอนอีกนะครับ ตอนอีกแล้วก็เก็บกินเรื่อยๆครับท่านผู้ชม20กว่าหลุมครับ ก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆจนกว่าเขาจะหมดอายุไขของเขานะครับ นี่ครับพาท่านผู้ชมมาดูแบบกว้างๆครับท่านผู้ชมที่จะปลูกไว้กินนะครับก็ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ เราหยอดหลุม1 2 3 4ครับหลุมนี้มี4เม็ดนะครับ หยอดหลุมละ 4-5 เม็ดครับ เราก็จะทิ้งไว้แค่4ต้น5ต้น ในบางหลุมครับบางหลุมที่ต้นโตๆเราก็จะทิ้งไว้4ต้นนะครับ อย่างหลุมนี้ครับหลุมนี้ เป็นต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับเราก็จะทิ้งไว้4ต้นครับ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นนะครับ เรามาดูอีกหลายๆหลุมนะครับ ก็เป็นผักที่ปลูกง่ายครับท่านผู้ชมปลูกง่าย โตไวแล้วก็ ใช้ยอดเป็นอาหารได้ใช้ผลเป็นอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นผลที่หนุ่มเป็นผลที่แก่ออกมาก็เก็บไว้ได้ครับ นี่ครับแปลงนาของเราก็ ตัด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 แล้วก็ใช้จอบขุดหลุมเลยครับไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับ เพราะว่าต้นของเขาก็จะได้รับอาหารที่เราได้ให้ไปนะครับของเรานี้ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ที่เราทำเองรองก้นหลุม แล้วก็ผสมกับดินครับ ผสมกับดินแล้วก็ทำเป็นหลุมเป็นหลุม แล้วก็หยอดเมล็ดลงไปครับหยอด 4-5 เม็ดครับ เราก็จะทิ้งไว้ หลุมไหน4ต้น4ต้น5ต้นบ้าง4ต้นบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับพามาดูพืชผักสวนครัวครับ ที่กินแบบวันต่อวันได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ แล้วก็ปลูกไว้รดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ครับเมื่อคืนนี้โดนน้ำฝนครับ โดนน้ำฝนก็ทำให้เขาด้วยตอนเช้านี้ก็มีความ สดใสเปล่งปลั่ง ชุ่มชื้นดีนะครับ ดูแต่ละต้นแต่ละยอดนี้ครับพร้อมที่จะกินได้อีกแล้วนะครับ มีทั้งหมดประมาณ20กว่าหลุมครับเกือบ30หลุมนะครับนับรวมกันทั้งหมดนี้นะครับเราปลูกไว้กินครับกินแทบไม่ไหวแล้วนะครับณปัจจุบันนี้ครับ เมื่อเราตอนเขาก็จะออกมาอีกเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ เพื่อนๆที่มีพื้นที่ว่างพื้นที่ เศษพื้นที่ข้างบ้านนะครับก็นำไปปลูก ฟักทองครับ ปลูกกี่หลุมก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ 4-5 หลุม 5-6 หลุม 10 หลุมก็ได้นะครับพื้นที่ว่างๆข้างบ้านนะครับ ก็ปลูกฟักทองไว้กินยอดถ้าออกเม็ดออกผลมา ก็กินผลหนุ่มก็ได้นะครับถ้าออกลูกโตๆมาจะเอากินผลแก่ก็ได้เก็บไว้ได้เลยนะครับ ฟักทองนี้เป็นพืชที่กินตั้งแต่ยอดจนถึงลูกถึงผลได้เลยนะครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู ฟักทองของเราครับที่ปลูกไว้กินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ